หลังจากตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ ที่แห่งนั้น พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก ที่เรียกว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระองค์ตรัสถึง มัชฌิมาปฏิปทา หนทางสายกลาง ที่มิเอนเอียงไปทางกามสุข หรือความลำบากเกินควร และทรงประกาศอริยสัจสี่ อันเป็นความจริงสูงสุดของชีวิต คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ในวันนั้นเอง พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา นับเป็นการอุบัติขึ้นของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คือจุดเริ่มต้นแห่งการหมุนกงล้อธรรม ที่จะไม่หยุดหมุนตราบจนถึงปัจจุบัน